สวัสดียามเช้าครับผมพี่น้อง เช้านี้ครับ เบิ่ง ยามดียามตอนบ้านเฮาครับผม บรรยากาศดีฝนตกครับ สิมาอยู่บ่ มาเบิ่งกันครับผมพี่น้อง สิหมานบ่ครับมื้อนี้ นี่นะครับใส่ ใส่ ใส่รีบนะ หนานะครับ ฝนตกลิน ก็น่าจะสมีผมว่านะ จะหมานให้เราหรือเปล่า ทางจะลำบากเนี่ยนะครับเนาะ ทางย่างก็ได้ เป็นธรรมดา ทุกอย่างก็ต้องมี อุปสรรค ก็จะฝ่าฟัน มันผ่านไปได้นะครับ นะครับผมใกล้ละ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยครับพี่น้องนี่ ตกแต่บ่แห้งนะครับ ตกแต่ปล่อย นี่นะครับเบิ่ง นี่นะครับ ฝนตกนะครับ มาครับผม ปลาขายมื้อนี้อ๋อ โอ้ <laughs> เฮาขายอันนะเขาไอ้อัง เออขายแต่รอบพู้นแหละ <laughs> ครับ เออแม่นแหละครับ มาเบิ่งนี่แหละ ครับ ยามดียามโต้ง ฮะ อ๋อเจ็ดห้าหกพันนี่บัว นี่นะครับมาแล้วนะครับ ดูนะครับ มีบ่ วันนี้มีบ่มีบ่น้ำ แห้งอยู่ด้วยครับมื้อนี้ สีโซสีหมานอยู่บ่เนาะ ครับนี่โอ้ โอ้ ลูกปลาได้พี่น้องเลย แต่หอย เอาครับ เดี๋ยว เอาปลาก่อน นี่ครับผมก็มีอยู่ เดมก ครับผม